อำเภอบ้านตาก จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรม เอามื้อสามัคคี ทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศล วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมานเมืองแก้ว นายอำเภอบ้านตาก เป็นประธานเปิดโครงการ โดยมีนางศศิธร หมูล้อม พัฒนาการอำเภอบ้านตาก กล่าวรายงาน ทั้งนี้มีหัวหน้าส่วนราชการ นายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันตำบลทุ่งกระเชาะ แม่สลิดและตากออก ผู้ใหญ่บ้านตำบลทุ่งกระเชาะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรแพทย์ ตำบลทุ่งกระเชาะ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอ เครือข่ายโคกหนองนา อำเภอบ้านตาก และจังหวัดตาก ร่วมกิจกรรมดังกล่าวเพื่อขยายผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และภูมิสังคม เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำ ซึ่งดินและน้ำมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การปกป้องดูแลทรัพยากรดินและน้ำให้มีความยั่งยืนจะช่วยให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร เกิดความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ รวมทั้งคุณภาพชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ซึ่งแปลงโคกหนองนา ถือเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยได้ร่วมกันปลูกต้นไม้และมอบกล้าไม้ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา แปลงนายจิรโชติ พุ่มจันทร์ หมู่ที่ สิบ ตำบลทุ่งกระเชาะ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก